ด้านกระทรวงคมนาคมระดมเครื่องจักรกลเข้าซ่อมแซมเส้นทางสายเชียงรายเชียงใหม่ที่ถูกดินสไลด์ปิดทับเปิดใช้การได้แล้วและเร่งฟื้นฟูซ่อมแซมถนนที่เสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายให้เร็วที่สุด
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงการฟื้นฟูถนนและเส้นทางคมนาคมที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยและฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดเชียงรายว่าได้สั่งการให้กรมทางหลวงระดมกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องจักรกลเข้าลงพื้นที่เพื่อดำเนินการซ่อมแซมและฟื้นฟูเส้นทางการจราจรโดยเร็วที่สุดโดยทางหลวงหมายเลข 1150 ที่เชื่อมการเดินทางจากอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายไปสู่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เกิดเหตุดินสไลด์ปิดทับจำนวน 32 แห่งระยะทางรวม 10 กิโลเมตรทำให้ประชาชนไม่สามารถเดินทางผ่านเส้นทางดังกล่าวได้เจ้าหน้าที่ได้เข้าเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วขณะนี้สามารถสัญจรได้แล้วสำหรับเส้นทางอื่นๆได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่เข้าดูแลทุกจุดและขอให้ผู้ใช้เส้นทางปฏิบัติตามป้ายเตือนป้ายแนะนำและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนภศรแก้วคำรายงาน